สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minibrain Channel นะครับเย้แล้วตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำ quest สุดพิเศษที่ทำได้แค่วันเดียวเท่านั้นต่อ หนึ่ง ปีนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ ก็จะเป็นวันเกิดของน้องเฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์นั่นเองนะครับ หลังจากที่ทำ quest กันเสร็จแล้วก็จะได้รับของขวัญนะเพื่อนๆ เอาละสำหรับ quest หน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม ขอแนะนำร้าน Elastic Shop บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เติมแบบ ยู ไอ ดี ไม่ต้องออกจากเกมก็รอรับสินค้าได้เลย สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆมันก็จะมีเวลาแจ้งเตือนมานะครับ ที่ตรงหัวข้อ quest ภารกิจจำกัดเวลานะครับ ให้เราคลิกไปเลยนะครับ เขาบอกให้เราไปที่ปราสาทนะครับ มันจะมีลูกศรบอกไปนะครับ อีก หกสิบ เมตรนะเพื่อนๆให้เราไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะขี่ไม้กวาดแล้วก็ตามไปเลยนะ นี่เลยนะครับ อีก สามสิบ เมตร สิบห้า เมตรที่อยู่ข้างหน้า อุ๊ย คุณหอมหนังสือเป็นตั้งเลยนะครับ แล้วก็สะดุดแผ่นหินโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะ หนังสือปีศาจของเรานะครับ มันก็หลุดออกจากมือไปซะงั้นน่ะ
Come back!
เดี๋ยวก่อนนะ หนังสือกลับมาก่อน
Watch out!
อุ๊ย ระวังนะคะ ข้างหน้าเราเจอกับน้องเฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์ด้วยนะครับ
Arresto Momentum.
โน เฮอร์ไมโอนี่ช่วยเรานะครับ ด้วยคาถา Arresto Momentum
Thanks.
เกือบไปแล้วนะครับ เกือบแย่แล้วเชียว โอ้ไม่นะ นั่นหนังสือเล่มใหม่ของฉันเลย
Bit late in the year to only be buying
<laughs> เบ ลนี่ได้ทำหนังสือหลุดมืออย่างนั้นเหรอ มาซื้อหนังสือเรียนเอาป่านนี้จะช้าไปหน่อยไหม
Actually, uh, these are
จริงๆแล้วนะ หนังสือเล่มนี้มันเป็นชุดสำรองนะ
my first set copies were crisped by fire crabs.
ชุดแรก ของฉันโดนปู ไฟเผาเป็นเต้าตะโกไปแล้วนะ อย่าได้ถามเลยนะ วิ <laughs> เราโดนหนังสืองับ
Ouch!
โอ้ย เจ็บจังเลย เฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์บอ กว่าขอโทษนะจริงๆ
I'm sorry, I shouldn't laugh.
ฉันไม่ควรหัวเราะเลยนะ ฉันคิดถึงตอน
I was reminded of the time when my copy of The Monster Book of Monsters
ที่หนังสือของฉันเนี่ยมันหลุดออกไป แล้วมันก็ไปกัดรอนสามีของฉันที่
broke free of its restraints and bit
ข้อเท้า น่ะ
We were preparing to run away to defeat Voldemort at the time,
ตอนนั้นฉันก็กำลังจะเตรียมหนีที่อาจจะเอาชนะ
so I was far too anxious to laugh about it in the moment.
วอ ลเดอมอร์แล้วนะ แต่ละเครียดจนหัวเราะไม่ ออกเลยแต่
But looking back, it was rather funny.
พอมันนึกย้อน กลับไปแล้วมันก็ตลกดี
That's all right.
ไม่เป็นไร หรอกขอยอมรับว่าฉันกับหนังสือเล่มนี้
I'll admit, Book of Monsters and I
น่ะ มันมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนสักเล็ก น้อย
complicated relationship.
Want to know a secret I learned the hard way?
เฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์บอกว่า อยากรู้ไหมว่าฉันเรียนรู้
Stroking the book's spine will instantly placate it.
อะไรจากประสบการณ์ การลูบ
Here, I'll show you.
สันหลังหนังสืออาจจะทำให้หนังสือสงบได้ทันทีนะ โอเค เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู เฮอร์ไมโอนี่ลูบสันหลังที่ หนังสือนะครับแล้วหนังสือก็
That's one done. Now let's go round up the others.
สงบลงนะ ทีนี้เฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์ก็บอกเราว่า งั้นเราก็ไปตามเก็บอีกสักสี่เล่มกันเถอะ
Are you sure?
<laughs> วิมันมีสี่เล่ม เหรอเพื่อนๆเราก็บอกว่าจริงเหรอเฮอร์ไมโอ
I know how busy you are, and you've already helped me so much.
นี่ เธอก็น่าจะยุ่งนะ แต่ว่ายังไง ดีเกรงใจจังเลยนะครับ
I could use a break.
เฮอร์ไมโอนี่ บอกว่า
Besides, it'll give me a chance to reminisce.
ฉันจะได้ใช้เวลาพักผ่อนบ้างอีกอย่างนะ นี่ก็เป็นโอกาสให้ฉันได้นึกถึงวันเก่าๆ เราก็ผ่านแล้วนะฮะสำหรับภารกิจจำกัดเวลานะครับ พูดคุยกับเฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์นะเพื่อนๆ เย้ได้นะครับ มาเป็นอัญมณีหนึ่งร้อยเม็ดนะครับ เราก็ได้การ์ด Time Tuner มาอีกหนึ่งใบเป็นหนังสือม่วง ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราหาหนังสือให้เจอแหละ หาหนังสือให้หมดให้เจอนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงภารกิจจำกัดเวลานะครับ มันจะมีเอ่อทิศทางให้เรานะฮะว่าเราจะต้องไปหาที่ไหนนะครับ นี่ตรงข้างหน้านี้อีก สิบเก้า เมตรนะ เดี๋ยวเราจะร่อนลงจากไม้กวาดก่อน แล้วก็เดินเข้าไป เขาบอกให้เราคุยกับเฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์นะครับ แล้วก็เราก็เห็นหนังสืออยู่สี่เล่มจริงๆด้วยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพูดคุยหน่อยนะครับ
Divination was never my best subject.
เฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์บอกว่า วิชาพยากรศาสตร์เป็นใบเหมื่อใบเมากับฉันเลยนะ
Seems I don't possess the sight, whatever.
<laughs> ฉันว่าฉันคงไม่มีทัศนะมั้ง หรือว่าจะแปลว่าอะไรก็ เถอะ
My class likes to kid that what we learn most often in divination is
เราก็บอ กว่าในชั้นเรียนชอบหยอกว่าสิ่ง ที่เราเรียนรู้บ่อยที่สุดในวิชาพยากรศาสตร์นั้นก็คือการแสร้งว่าจะต้องพยากรณ์ยังไงนะครับ
to pretend how to mysteriously divination.
เฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์บอก
Glad to hear things haven't changed much.
ดีใจนะที่ว่ายังได้ยินสิ่งต่างๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนัก อ่ะโอเคครับ เล่มแรกผ่านไปนะฮะ เล่มที่สองคือวิชา
Hogwarts A History was my favorite book when I was about your age.
อะไร ฮอก วอตส์ประวัติศาสตร์ น่ารู้เ ฮอร์ไมโอนี่แก
I must have read it through a dozen times.
รนเจอร์บอกว่าเป็นหนังสือเล่มโปรดของฉันเลยนะ ฉันอ่านไปหลาย สิบรอบแล้วมั้ง
Of course, that was before I realized that it completely glossed over how the school was built upon the unpaid labor of house elves.
แน่นอนนะ ตอนนั้นฉันยังไม่รู้ ว่า มัน ปกปิดเรื่องที่โรงเรียนสร้าง ขึ้นจากแรงงานเอลฟ์ประจำบ้านโดยที่แรงงานเหล่านั้นไม่ได้รับค่า จ้างนะครับ
You had better believed I wrote a strongly worded letter to the publisher,
เชื่อเถอะฉันเขียน จดหมายไปหาผู้จัดการพิมพ์ หรือเรื่องการ
condemning its revisionist history.
บิดเบือนประวัติศาสตร์หวังว่าพวก นางจะแก้ไขเนื้อหาแล้วนะ
Hopefully they've since amended.
จริงนะฮะ <laughs> โอเคเล่มต่อไป
As a Muggle-born,
ในฐานะ ที่เป็นมักเกิลโดยกำเนิดนะเวลาเห็นพ่อมดแม่มดพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับ
watching witches and wizards struggle to understand Muggle technology and culture was endlessly amusing.
เทคโนโลยีและวัฒนธรรมของมักเกิลทีไรนะครับ ฉันก็อดขำไม่ได้ทุกที
I ultimately dropped Muggle studies to lighten my workload,
เลย สุดท้ายอ่ะฉันก็ drop วิชา มักเกิลศึกษา
but I wavered on going through with it for that reason alone.
เพื่อลดภาระ งานแต่ที่ไม่เรียนต่อก็เพราะเหตุผลนั้นแหละ พอแล้ว นะ
I know what you mean.
อืม
I'm Muggle too,
เราก็บอกนะครับว่าเ ข้าใจเลยแหละ
often find myself surprised just how little some of my classmates know about the outside world.
ฉันเอง เป็น เดี๋ยวก่อน นะ Minibrain นาย เป็นมักเกิลโดยกำเนิดอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ต้องแปลกใจอยู่บ่อยๆว่าเพื่อนร่วมของฉันเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับโลกภายนอก
Just remember that being Muggle-born does not make you any lesser of a witch or wizard.
มากๆเลยนะฮะ เฮอร์ไมโอนี่ แกรนเจอร์บอกว่าจำ เอาไว้เถอะการเป็นมักเกิล ไม่ได้ทำให้
You are as capable of great things as they are.
เธอ หรือ <laughs> อะไรก็ตามนะเป็นพ่อมดแม่มดน้อยลงเลยนะ เธอยังสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับ ได้ไม่แตกต่างจากพวกเขานะ เล่มต่อไปวิแล้วใครเนี่ย <laughs> คุณโปเมสวัสดีครับ
We're studying magical theory and charms.
เล่มต่อไปเพื่อนๆ เรากำลังศึกษานะ
Some of my classmates find it a bit dull.
ฮะเกี่ยวกับทฤษฎีของ คาถากัน
I find the fundamental laws and inner workings of magic fascinating.
เพื่อนร่วม ชั้นของขนบางคนเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ แต่ฉันคิดว่ากฎและพื้นฐานการทำงานของเวทมนต์นั้นมันน่า หลงใหลมาก
It's quite a bit more technical and logical than Muggle fairy tales would lead you to believe, isn't it?
เฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์ บอกว่ามันออกจะ มีหลักการและมี ตรรกะนะครับ น่าเชื่อว่าเทพนิยายของมักเกิลอีกใช่ ไหม
You said it.
จริงน่าเชื่อกว่า นะ ใช่เลยล่ะ
It makes me want to learn every little thing about magic.
ฉันเลยอยากจะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับเวทมนต์เท่าที่ฉันจะทำได้
Good. You should never stop learning.
ดี มากอย่าหยุดที่จะเรียน รู้ แต่ยังไงก็
But do take care to heed this book's warning against tampering with the deepest mysteries of life.
ต้องใส่ใจกับคำเตือนของ หนังสือเหล่านี้ไว้ด้วยนะ ว่าไม่ควรไปยุ่งกับปริศนาที่ลึกลับที่สุดของ
Only tragedy awaits those who do.
ชีวิต มีเพียงโศกนาฏกรรมที่รอคนที่ทำแบบนั้น อ๋อ
That's the last of
วิเราได้เจอกับเฮอร์ไมโอนี่นะ ครับแล้วเขาก็เลคเชอร์เราด้วย
Thanks again for all your help.
เราก็ขอขอบคุณนะครับเฮอร์ไมโอนี่ที่มาช่วยเก็บหนังสือให้ครบ นะ
Don't mention it. It was fun to reminisce.
เฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์บอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะ แค่ได้นึกถึงก็ สนุกดี
And enjoy those new books
แล้วก็เพลินไป กับหนังสือใหม่ๆ
and the smell that comes with them.
พร้อมกับกลิ่นที่มาจาก หนังสือเหล่านั้นนะ
It's truly one of life's little joys.
มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของชีวิตที่แท้จริงนะครับ โอเคเราก็เสร็จแล้วนะคะ กับการพูดคุยเฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์นะเพื่อนๆเราก็กดคลิกไปเลย เย้และเราก็จะได้กรอบรูปสุดพิเศษมานะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูกันนะ ไปที่ตรงนี้นะครับเป้ของเรานะครับ กดที่ข้อมูลผู้วิเศษ หลังจากนั้นก็เลือก ตรงกรอบไฟล์โปรไฟล์ของเรานะครับ นี่เลยแล้วเราก็จะได้มานะครับ สำหรับกรอบสาวน้อยสมบูรณ์แบบนะครับเธอผู้ไม่เคยละทิ้งความพยายามสักวันหนึ่งความเจิดจ้าของเธอจะทำให้โลกตะลึงตึงๆ เย้สุขสันต์วันเกิดนะครับเฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์นะ แล้วเราก็เปลี่ยนเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เราก็ได้ของขวัญนะครับ จากวันเกิดน้องเฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์แล้วนะครับ ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดสำหรับ สาวน้อยที่ทำให้โลกตะลึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เย้